กินข้าวอย่าลืมกินข่าวเติมอาหารใส่ท้องเติมสมองหรือเปล่า เติมวิตามินข่าว สวัสดีครับพบกับพี่ซุปและรายการวิตามินข่าวรายการที่อาสาสร้างความเข้าใจเสริมภูมิต้านทานเพิ่มต้นทุนชีวิตจากทุกปรากฏการณ์ข่าวครับจากสถานการณ์ข่าวรายวันเกี่ยวกับข้าวของแพงมีราคาสูงขึ้นทุกวันทำให้คนไทยมีสถิติเป็นหนี้ครัวเรือนสูงขึ้นวันนี้วิตามินข่าวขออธิบายข่าวนี้ครับ
ครอบครัวของเรามีกัน3คนค่ะ รายได้ก็มาจากการขายเสื้อผ้า เดือนหนึ่งก็ได้ประมาณ 10,000 บาทค่ะ รายได้ทั้งหมดทั้งเดือนก็จะนำมาใช้จ่าย ก็เลยเหลือเงินเก็บ 3,000 บาทค่ะ
การนำรายได้ที่มีมาใช้จ่ายในสิ่งที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตก็คือค่าครองชีพครับซึ่งกรณีตัวอย่างเมื่อสักครู่นี้เรียกว่ารายรับมากกว่ารายจ่ายครับ
ผมคือพนักงานออฟฟิศครับ ครอบครัวของผมอยู่ด้วยกัน3คนครับ ผมมาทำงานทุกวัน ผมมีรายได้เดือนละ 10,000 บาทครับ ผมเลิกงานแล้วไปก่อนนะครับ ผมก็มีรายจ่ายเป็นค่าผ่อนบ้าน 3,000 บาท ค่าน้ำค่าไฟ 2,000 บาท ค่าขนมลูกอีก 2,000 บาท มีเงินเหลือเก็บเดือนละ 3,000 บาท ฮัลโหล ฮะ ลูกจำเป็นต้องใช้แท็บเล็ต หาเงินไม่ทัน ฮัลโหล ฮะ แม่ป่วย ทำยังไงดีเนี่ย หาเงินก็ไม่ทัน
เวฟต้องการเงินสดพร้อมใช้ใช่ไหมจ๊ะ เอาฉันไปสิ จะได้ไม่ต้องเดือดร้อนเรื่องเงิน
จำเป็นต้องการเงินสดพร้อมใช้ งั้นนายมาอยู่กับฉันนะ ฉันจะไปจ่ายค่าโรงพยาบาล แล้วก็ต้องซื้อแท็บเล็ต
เอาไปใช้เลยจ้า แต่ฉันขอตามเธอไปทุกที่นะจ๊ะ
เมื่อรายจ่ายมากกว่ารายได้และมีเรื่องจำเป็นเข้ามาในชีวิตก็ต้องใช้วิธีกู้หยิบยืมเงินจากแหล่งต่างๆมาใช้ทำให้เกิดเป็นหนี้ขึ้นมาครับซึ่งหนี้ลักษณะนี้เรียกว่าหนี้ครัวเรือนครับ
ครอบครัวของเราพยายามจะใช้รายจ่ายให้น้อยกว่ารายได้ เพื่อจะเอาเงินมาเก็บออม เพื่อจะใช้ในยามจำเป็นค่ะ
ครอบครัวผมเดือดร้อนมากเลยครับ เงินที่ยืมเขามาก็ถึงเวลาคืนแล้วด้วยถ้าเงินไม่พอคืนก็ต้องไปยืมแหล่งอื่นอีกตอนนี้หนี้ติดตัวผมเต็มไปหมดเลยครับ
การไม่มีหนี้ย่อมเป็นสิ่งที่ดีสำหรับทุกครอบครัวนะครับก่อนจะใช้จ่ายอะไรอย่าลืมคิดทุกครั้งนะครับ
สกวาอินเทนเป็นเรื่องใหม่ตกเทรนซ้ายหมดสง่าและราศีต้องทันยุคนำสมัยได้ยิ่งดีถึงเป็นหนี้ก็ไม่ท้อขออินเท
สกวาอินเทนจำเป็นไหมคนยับยั้งชั่งใจมันให้เห็นรอบคอบสักนิดคิดให้เป็นไม่ตกเทรนอาจตกยากลำบากเอ้ย
น สกวาอดก็ยอมขอออมอด สิ่งจำเป็นยอมตัดลดค่าใช้จ่ายค่ากินอยู่ค่าหยุกยารักษากาย ขอเพียงสมอารมณ์หมายได้แบรนด์เนม
สกวาอดออมเพราะประหยัดรัดเข็มขัดพอดีควรไม่ตึงเข้มเหมือนน้ำหยดทีละน้อยค่อยเติมเต็มเรื่องแบรนด์เนมไม่เป็นหนี้เป็นดีเอ้ย
สกวาตาโตโออยากซื้อสบายมือลำบากใจในภายหลังซื้อมาเก็บสุมกองลกลุงลัง นี่นุงนางอย่างแน่นอนซื้อก่อนคิด
สักวาต้องคิดหน้าและคิดหลังสมควรซื้อแล้วหรือยังให้ช่างจิตจำเป็นหมายใคร่ควรคำนวณนิดตาโตอาจถ้าผิดคิดก่อนเอ่ย
หนี้ครัวเรือนเป็นหนี้ที่เกิดจากการกระทำของเรา เรามีสิทธิ์เลือกที่จะเป็นหนี้ก็ได้ หรือไม่เป็นหนี้ก็ได้ เพียงแค่เราคิดทุกครั้งที่จะต้องใช้จ่ายนะครับ นอกจากหนี้ครัวเรือนแล้ว ยังมีหนี้อีกประเภทที่เรียกว่าหนี้สาธารณะหนี้สาธารณะคืออะไร ใครต้องรับผิดชอบบ้าง วิตามินข่าวตอนหน้าจะอธิบายให้ฟังครับ มาสมัครเป็นสมาชิกวิตามินข่าวกันดีกว่าครับ ติชมรายการและร่วมสนุกกับคำถามประจำสัปดาห์ลุ้นรับกระเป๋าเป้น่ารักน่ารักจากรายการวิตามินข่าวสัปดาห์ละ 5 รางวัลครับ สวัสดี
สวัสดีค่ะ
วิตามินข่าว